สวัสดีครับ อยู่กับผมสตีฟ ฐิติวัสส์ ทองอ่อนนะครับผมในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำการเล่นพิณนะครับในเพลงลายงัวบักซ้งนะครับผมลายนี้ก็เป็นลายที่มีความซับซ้อนแล้วก็มีความ แบบว่า ยากนะครับผมสำหรับผมที่แกะมานะครับผมก็ไปฟังแนวทางจากอาจารย์ทองมาทับถนนมานะครับก็พยายามแกะมาเขียนมาเป็นโน้ตนะครับอาจจะไม่ได้ 100% ตามที่อาจารย์เล่นไว้นะครับผมก็สำหรับคนไหนที่จะ มาฝึกดีดตามนะครับก็อยากให้ไปดูตัวอย่างการเล่นที่ผมได้เล่นไว้ก่อนนะครับผม ก็จะมีโน้ตขึ้นให้ดูนะครับผมถ้าคนไหนดูตัวอย่างการเล่นที่ผมเล่นมาแล้วนะครับก็ไปดูคลิปแนะนำการเล่นได้เลยครับครับสำหรับการตั้งสายนะครับสาย1นะครับจะตั้งเป็นเสียง A sharp นะครับ สาย1ตั้งเป็นเสียง A sharp นะครับผม สาย2ตั้งเป็น F4 นะครับผม F4 ตรงนี้นะครับ เทคนิคที่ผมใช้นะครับผมจะใช้สาย2นะครับก็คือเปลี่ยนสาย2มาเป็นสาย1แทนนะครับแล้วก็เอาสาย1ขึ้นไปแทนสาย2นะครับในการเล่นลายนี้นะครับ มันก็จะเป็นเสียง มี ลานะครับผม โดยที่ตัวมีนะครับจะเป็นมอม้าใส่สระอูตรงนี้นะครับอันนี้คือสาย2นะครับ ให้แทนเป็นเสียงมีนะครับ ส่วนสาย1นะครับให้แทนเป็นเสียงลานะครับ สาย1แทนเสียงลาต่ำนะครับ แล้วก็เฟสที่2เป็นเสียงทีต่ำนะครับผม แล้วก็ต่อไปก็เสียงกลางครับโดเรมีไล่ไปนะครับ ตัวนี้เป็นตัวฟาไม่ได้ใช้นะครับผมซอนลานะครับ เราลองไล่ดูนะครับ โดเรมีแล้วก็ ซอนลา นะครับผม แล้วก็ต่อไปนะครับเสียงสูงเลย เสียงสูงเลยก็จะเป็นตัวนี้นะครับโดเรมี ซอนลานะครับถึงตรงนี้เลยนะครับ เสียงสูงก็เริ่มตั้งแต่เฟสที่10เลยนะครับโดเรมี ข้ามตัวฟาไปนะครับก็เป็นซอนลานะครับผมต่อไปก็จะเป็น นิ้วที่ใช้ในการกดบนคอพิณนะครับผมก็ตามนี้เลยนะครับนิ้วชี้นะครับแทนตัว I นะครับผมนิ้วกลางนะครับตัว M นะครับผมนิ้วนางตัว R นะครับผม นิ้วก้อยตัว P นะครับผมตามนี้เลยนะครับ ส่วนการดีดขึ้นลงนะครับตัวโน้ตที่ไม่มีขีดนะครับก็คือตัวโน้ตธรรมดาแบบนี้นะครับ ให้ดีดลงนะครับผมตัวโน้ตที่มีขีดอยู่ด้านล่างนะครับให้ดีดขึ้นนะครับ ส่วนตัวโน้ตที่เป็นตัวเอียงนะครับให้กรอนะครับผมถ้าในลายนี้นะครับจะไม่มีโน้ตสีแดงดีดผ่านสายนะครับไม่มีนะครับ ครับผมเรามาเริ่มแกะในวรรคที่1กันเลยนะครับผมช้าๆนะครับ นะครับ มีลามีลาแล้วก็ตามด้วยมีโดมีมีนะครับเล่นต่อเนื่องกันมีลามีลามีโดมีมีต่อไปครับมีโดมีเรมีโดนะครับ ต่อไปครับ มีซอนมีมีมีเรโดเรมีโด ต่อไปครับ มีลามีโดมีเรมีโด ต่อไปครับ มีซอนเรมีมีเรมี ต่อไปครับ นะครับตัวนี้จะเป็นมีมีเรมีโดโดเรมีซอนซอนเรมี นะครับตัวนี้อาจจะแบ่งเป็น ทีละ4ตัวก่อนก็ได้นะครับผม นะครับมีมีเรมี แล้วก็ค่อยดูเลขนิ้วไปนะครับโดโดเรมีโดโดเรก็นิ้วชี้เลื่อนลงมาครับโดโดเรมีนะครับแล้วก็ค่อยตามด้วยตรงนี้นะครับ นะครับซอนซอนเรมีนะครับผมต่อไปครับ มีลามีซอนมีโดมีเรมีโด โอเคนะครับมีการเลื่อนนิ้วมานะครับที่แรก เลื่อนลงมานิ้วชี้ โอเคนะครับผมต่อไปครับ มีมีเรมีมีโดเรมีมีซอนเรมี ต่อไปครับ มีโดเรมีมีซอนเรมี โอเคครับต่อไปก็จะไล่ขึ้นไปนะครับผมมีควบโดเรนะครับ มีแต้วมีควบลาโด แล้วก็จบที่นิ้วชี้นะครับอีกครั้งหนึ่งครับ มีเลมีโดมีลามีซอนมีมีมีโด ต่อไปครับ ซอนมีมีมีเลเลโด ต่อไปครับ ลาลาเลโดมีเลมีโด ต่อไปครับ ลาลาเลโดมีเลมีโด ต่อไปเป็นท่อนคล้ายๆเดิมนะครับ ถ้าท่อนไหนที่เราผ่านมาแล้วนะครับผมจะ ไม่อ่านโน้ตให้ฟังนะครับเดี๋ยวจะเล่นให้ดู จะได้ไปเร็วๆเลยนะครับ อันนี้ก็ท่อนเดิมนะครับผมท่อนต่อไปครับ อันนี้ก็ท่อนเดิมเหมือนกันนะครับผมต่อไปครับ มีเรโดเรมิโดก็ ท่อนเดิมนะครับ ทีนี้อันนี้จะเป็นท่อนใหม่นะครับมีซอนมีทีมีเรมีทีมีซอนนะครับ ต่อไปครับ คล้ายๆเดิมนะครับผมต่อไปครับ มีทีเรโดทีเรโดทีมีซอน ต่อไปครับ มีโดเรมีซอนมี ต่อไปก็ท่อนนี้นะครับผม มีลามีซอนมีโดมีเรมีโด ต่อไปครับ มีซอนโดลา ต่อไปครับ ท่อนเดิมนะครับต่อไปครับ เหมือนเดิมนะครับต่อไปครับท่อนนี้ท่อนใหม่นะครับ มีลามีซอนมีเรซอนมี โอเคนะครับผมต่อไปก็เหมือนเดิมนะครับ ท่อนต่อไปก็ไล่ขึ้นมาเหมือนเดิมนะครับ ครับผมก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับการแนะนำการเล่นพิณนะครับในไล่งัวบักซ้ง EP ที่1นะครับผม สำหรับท่านไหนที่สนใจคลิปสอนลายนี้แบบเต็มนะครับผมก็สามารถติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์ 0921742399 นะครับผม หรือคลิกลิงก์ที่คำอธิบายใต้คลิปวิดีโอได้เลยนะครับหรือว่าท่านไหนที่สนใจหนังสือรวมโน้ตพิณนะครับสนใจเรียนพิณออนไลน์กับผมแบบตัวต่อตัวนะครับก็สามารถติดต่อสอบถามได้เหมือนกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับสวัสดีครับ